สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล วันนี้ก็จะได้นำเลื่อยสติล MS 180 มาตัดไม้กองนี้ ก่อนสตาร์ทเครื่องเย็น เรามาดูขั้นตอนการสตาร์ทดังนี้ครับ ทุกครั้งที่เราตัดไม้เสร็จภารกิจแล้วเราต้องนำน้ำมันเทออกให้หมดจากคาบู และสตาร์ทเครื่องติดไปจนกว่าเครื่องดับเอง แล้วหลังจากนั้นเมื่อเรานำเลื่อยมาใช้ใหม่ เราก็ทำตามขั้นตอนก็คือเติมน้ำมันเสร็จ เรากดปุ่มสตาร์ทไปจนสุดด้านล่างนี้กดไปแบบนี้ครับ ให้สุดแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราดึงคันสตาร์ทประมาณสัก 5 ครั้งหรือ 6 ครั้ง แล้วจะได้ยินเสียงชึกๆขึ้นมาเราจึงทำขั้นตอนต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครั้งนี้เราดึงประมาณ 9 ครั้ง เครื่องถึงจะชึกๆ เพราะว่าทวีได้หยุดทำการเลื่อยมานานแล้วเป็นเดือน พอมาติดใหม่ก็จะใช้เวลาใช้ในการดึงหลายครั้ง ครั้งนี้ถึง 9 ครั้ง ขั้นตอนต่อไปเราเลื่อนปุ่มขึ้นมาปุ่มจุดนี้ แบบนี้ครับ ปุ่มนี้นะครับ เมื่อเราดึงเลื่อยมันจะติดทันที 1-2 ครั้ง 1 2 วิธีการใช้เลื่อยสติลก็จะทำแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปทวีจะสตาร์ทแล้วก็ทำการเลื่อยไม้เลย เราก็กดปุ่มสตาร์ทมาตรงจุดที่เดิม เลื่อยยนต์จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับอาชีพเผาถ่าน ในส่วนของคนที่มีเลื่อยยนต์ก็ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของคู่มือและตัวแทนจำหน่าย เมื่อเราทิ้งเลื่อยยนต์ไว้นานๆ ขอให้นำน้ำมันที่ถ่ายออกจากถังออกให้หมด อย่าให้เหลือติดคาบู เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เลื่อยยนต์ติดต่อกันเป็นวันหรือว่าเป็นอาทิตย์นั้น ถ้าทิ้งไว้นานๆเป็นเดือนหรือมากกว่านี้ จะทำให้น้ำมันแห้งติดคาบู และจะทำให้การสตาร์ทมีปัญหา ขอให้เวลาใช้แล้วต้องถ่ายน้ำมันออกจากถังและคาบูให้หมด โดยการสตาร์ทเครื่องติดไว้ตามที่ได้กล่าวมาไว้ในข้างต้น ถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วการสตาร์ทครั้งต่อไปก็จะสตาร์ทง่ายและปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆ ในส่วนของเครื่องยนต์แต่ละเครื่องหรือว่าเลื่อยยนต์แต่ละยี่ห้อนั้นจะปฏิบัติคล้ายๆกัน แต่จะไม่แตกต่างกันมากนัก ในส่วนนี้ การสตาร์ทเลื่อยยนต์แต่ละยี่ห้อและแต่ละเครื่องนั้นจะไม่เหมือนกัน ขอให้ปฏิบัติตามคู่มือและตัวแทนจำหน่าย ในส่วนของ Stihl MS 180 ในขณะที่เครื่องเย็นก็จะปฏิบัติตามนี้ บางครั้งก็สตาร์ทติดง่าย ในส่วนที่ติดยากก็ลองทำดูนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ